อันนี้เขาขายอะไรอ่ะ
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ โอ้
เอาเต้าหู้เอ้ย
เต้าหู้เย็น
เต้าหู้เย็นบ่ เอา
อ๋อเขาเลือกใส่ได้นะมันบ่
บ่แม่น
บ่ว่าเกี่ยวกัน
ใส่อันนี้
อ๋อ
เขาสิใส่ทั้งลำไยใส่ทั้งน้ำบักพร้าวมันก็สิบ่คือน้ำเต้าหู้แล้วเนาะ
เออ อ๋อแต่มันใส่เฉาก๊วยบ่
เท่าใดเอื้อยถ้วยหนึง
10,000
10,000 10,000 กีบ กินสุยางเลยดาว
คนอื่นมาเที่ยวฉันมากิน
แลนมาโมงหนึ่งสิมาสั่งน้ำเต้าหู้เห็นรถอันนี้
รถปลาหมึกมา
ปลาหมึกผ่าน โดดเอาแถวประทัน
เดี๋ยวปลาหมึกไปก่อนไง
มาครับเดี๋ยวมาลองชิมวันนี้
อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้เย็น
น้ำเต้าหู้
ขอบใจได้อเอื้อย
นี่ครับน้ำเต้าหู้เย็น มาลองชิมดู เฮ้ยสีแบบดูน่ากินมากเลย
คนใส่เสากล้วย เออสีน่ากินมาก
ราคา 10,000 กีบ
เนี่ยเป็นร้านรถเข็นแบบนี้นะคะ
เออ
อันน้ำเต้าหู้อีหยังนะเอื้อยอ่านอะไรอย่าง
น้ำเต้าหู้ฟันโอ
ฟันโอ
ฟันโอ
อ๋อ
น้ำ
น้ำเต้าหู้ฟันโอ
นี่เพิ่นใส่เสากล้วยให้น้ำแล้วก็เป็นน้ำเต้าหู้เย็น
เป็นยังไง
ใครที่แบบรสชาติชอบแบบรสชาติหวานไม่มาก แนะนำเลยเนี่ย
อย่างเธอไงบ่มักหวานแห้ง
บอสฉันมักหวานแห้ง
เอาเหรอ
หวานตัดขานะ
หวานตัดขา หวานบ่หวาน
หวานบ่หวาน
เออ
อันนี้มันแบบออกรสชาติหวานมัน แล้วก็มีเฉาก๊วยให้เคี้ยวด้วย
มันมัน
อืม
มันมัน
มัน
บ่แม่นคนละมัน
หวานน้อยหวานมัน
เออ
ความสุขของฉันคือการกิน
เออเขาเสืออยู่ดาว
กินแล้วก็นอน <laughs> ไอ้เพื่อนหัว กินแล้วก็นอน ชีวิตมีแค่นี้
เออ